เฮ็ดงานตัวบัดนี้
ไอ้ตุ้ย
เอา เอาหนุ่มเคสตัวนี้โอ้ยไปใส่มานี่บ่เห็นตั้งโดน
ก็อยู่บ้านนั่นละอ้าย
เอาหนังซะก่อนสิไปใส่คือหอบกระเป๋าเนาะบัดนี้เป็นจังไดเดี๋ยวนี้สำบายดีบ่
สำบายดีอยู่จ้า
แต่ว่าอ้ายก็ขอโทษนำล่ะอ้ายบ่สามารถแต่งงานนำได้เครียดสิว่าจังไดล่ะบัดนี้
อ้ายว่าจังใดสนะ
อ้ายก็บ่รู้คือกันจั่งซั้นเราแต่งงานอยู่นี่เนาะถึงเราสิบ่ได้มีงานแต่งอิหยังที่ยิ่งใหญ่แต่ว่าเราก็ฮักกันด้วยใจเนาะสวัสดีอีกรอบนะครับผม
ค่ะ
ขอบคุณที่ยังหากันขอบคุณที่ยังบ่ลืมในสัญญาขอบคุณที่ยังรักษาหัวใจของอายโอ้โดนแล้วเนอที่เฮาเป็นแฟนกันแต่อายนั้นก็ท่านได้มีอิหยังเลยผ่านฮ้อนผ่านหนาวกับเรื่องราวที่คุ้นเคยจนมาฮอดมือลงเอยได้แต่งงานกันถึงบ่มีเงินทองของมันเป็นแสนเป็นล้านถึงบ่ได้จัดงานโต๊ะจีนใหญ่โตบ่ได้ใส่สุดโกหรูหราก็บ่สำคัญเท่าหากันดอกหัวใจขอฟ้าดินเป็นพยานคู่ครองสองเฮาขอผู้เฒ่าขอแม่ผู้แขนป้อนไข่สู่ขวัญรับเจ้ากับอายสองคนงานแต่งคนจนก็มีแต่หอยยิ้มปนน้ำตาถึงเขาบ่ได้จัดงานที่ยิ่งใหญ่แต่ว่าสิ่งที่เขาเฮ็ดเขาเฮ็ดด้วยใจเนาะ
โดนแล้วเนอที่เฮาเป็นแฟนกัน แต่น้องนั้นก็ทันได้มีหยังเลย ผ่านฮ้อนผ่านหนาวกับเรื่องราวที่คุ้นเคย จนมาฮอดเมื่อลงเอยได้แต่งงานกัน ถึงบ่มีเงินทองของมันเป็นแสนเป็นล้าน ถึงบ่ได้จัดงานโต๊ะจีนใหญ่โตบ่ได้ใส่ชุดโกหรูหราก็บ่สำคัญถ้าเฮาฮักกันดอกหัวใจ ขอฟ้าดินเป็นพยานคู่ครองสองเฮา ขอผู้เฒ่าพ่อแม่ผู้แค้นป้อนไข่สู่ขวัญรับน้องกับอายสองคน งานแต่งคนจน ก็มีแต่หอยยิ้มบนน้ำตา